สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องวาดการ์ตูน กันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวละคร Among Us ที่ดัดแปลงมาเกี่ยวกับพระอภัยมณีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัววายร้ายอีกตัวหนึ่งของเรื่องพระอภัยมณีเลย อันดับแรกนะครับ Among Us ของเราก็ต้องเป็นตัว U คว่ำเนาะ แล้วก็เติมขาเข้าไป ขาใหญ่หน่อย อ่า แบบนี้ แล้วก็มี มี อ่า อะไรนะ กระจกนะครับ กระจกที่หน้า ตัววายร้ายนี้เป็น เป็นตัววายร้ายที่มาแกล้งสุดสาครของเรานะครับ ก็คือเจ้าชีเปลือยนั่นเอง ชีเปลือยวาดไม่ยากเลยนะครับ เรามีโครงสร้างเป็น Among Us แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะวาดเป็นเครานะครับ เครายาวๆ มาปิดทั้งตัวมันเลย เสร็จแล้วก็ผม ผมก็จะปิดทั้งตัวมันเหมือนกัน นี่ แค่นี้เลยนะครับ เราก็ป้องกันการที่มันง่ายเกินไป เราก็จะมาทำผมให้มันหยักๆหน่อย ฟึบ ฟึบ อ่า แล้วก็มีมือด้วย มือวาดสามเหลี่ยมก่อน แล้วก็มีนิ้วโป้งออกมา แล้วก็นิ้วอื่นหยักๆเข้าไปนะครับเจ้าชีเปลือยนี่ก็มีไม้เท้าเหมือนพระเจ้าตาเลย <coughs> เจ้าชีเปลือยนี่ก็จะมีกลอน กลอนประจำเรื่องใช่ไหม แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์เนาะ ใครเรียนถึงตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดให้จบนะ เพราะว่าเราจะมาตัดเส้นกันแล้ว อันดับแรกเลยเราจะตัดเส้นตรงส่วนของหน้ากาก หน้ากาก กระจกหน้า ป๊อป <coughs> ต่อมาเราตัดเส้นตรงส่วนที่เป็นเครา ฟึบ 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 นี่ เติม เติมเคราเล็กๆด้วยก็ได้ แล้วก็เท้า นี่ ต่อมาผม ผมตรงนี้จะเป็นผมยาวๆเนาะ เพราะว่าชีเปลือยไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ก็จะมีผมกับเครานะครับ ที่บังตัวมันทั้งหมดเลย ฟ๊บ นี่ เห็นไหมบังหมดเลย มองไม่เห็นตัวเลยนะครับ ปั๊บ ต่อมาเราก็วาดมือ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง ปุ๊บ ตามด้วยไม้เท้า มันก็จะวาดง่ายๆหน่อยนะเจ้าชีเปลือยเนี่ย เพราะว่ารายละเอียดมันไม่เยอะ เราก็มาใส่รายละเอียดส่วนอื่น ผมมันต้องยุ่งยุ่งกระเซิงกระเซิงหน่อย อ่า เสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Among Us ชีเปลือยจากพระอภัยมณีนะครับ เดี๋ยวเรามาลบเส้นดินสออีกตามเคยนะครับ อ่า ลบเส้นดินสอกัน ไม่รู้ว่าสีเมจิกแห้งแล้วยังนะ ถ้ายังไม่แห้งนี่งานงอกเลยนะ สำหรับน้องๆที่ใช้สีเมจิกตัดเส้นเนาะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะ ให้สีมันแห้งก่อน อันนี้กลัวคลิปมันยาวก็เลยรีบลบ ถ้าสีไม่แห้งนี่งานงอก แก้ยากเลย โอเค สีน่าจะแห้งแล้ว ปึ๊บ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 อ่า เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Among Us ชีเปลือยจากพระอภัยมณีนะครับ เป็นตัววาดง่ายๆเนาะ ใครที่อยากจะลองวาดเล่นก็มาวาดตามกันดูนะครับ สนุกสนุกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าเป็นตัวอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย